สวัสดีครับเพื่อนๆเช้านี้วันนี้ก็ อาศัยอยู่ที่ปั๊มอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวเรามากดกาแฟกินตอนเช้ากันก่อน สิบบาท จ่ายไปแล้ว รอกาแฟเฮ้ย มาแล้ว กาแฟ กาแฟเช้าสิบบาทนี้ ก็เป็นการอาศัยอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน คืนนี้น่าจะเป็นคืนที่สองเรามานอนเมื่อวานนี้คืนแรกนะฮะรถเราก็ จอดอยู่มุมนู้น สองคันเลย ก็เป็นการ ใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง ได้นะ ร้อนๆเลย อืม คือแบบว่าให้น้ำตาล กาแฟอะไรมาเบ็ดเสร็จเลยอ่ะ ตัวนี้เป็นปั๊มบางจากนะฮะอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็มีตรงมีตู้น้ำให้เรากด พร้อมเลยอ่ะเครื่องดื่ม คือมันลักษณะแบบ ไม่ต้องมีคนมาให้คอยบริการ ชื่นใจ ไม่ได้เข้าบ้านเลยรอบนี้ เนื่องจากว่า งานมันต่อๆกันอะเนาะ คือจริงๆอาร์มจะมาหาตู้กดตังค์นะเพื่อที่จะแลกเหรียญสิบพอดีเราจะซักผ้า จะแลกเหรียญจะซักผ้าแล้วทีนี้มันก็เลยแบบเออ ตู้ตู้มันไม่รับ แบงค์แบงค์ยี่สิบรุ่นใหม่อ่ะ นะฮะเนี่ยปั๊มน้ำมัน ขาวิ่งออกไปทางนู้นก็จะเป็นเขาค้อทับเบิก นะฮะทะลุไปพิษณุโลก นั่นก็คือเข้าเมือง นี่เราจอดกันสองคันนี่ที่นี่มีห้องอาบน้ำให้คนขับด้วยนะจอดรอแต่ไม่มีปลั๊กไฟนะครับมีข้าวกงข้าวแกงนะฮะ อันนี้รถมาจากสุราษฎร์ มาจอดให้ลูกค้าขึ้น ไปภูทับเบิก แล้วพรุ่งนี้เขาก็จะไปเชียงคานไปบ้านเราเองฮะขอติดรถกลับบ้านได้ไหมอ่ะ ไม่น่าได้ละ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะ เดินทางไปใต้ เดี๋ยวเราหาวิธีซักผ้ากันดีกว่าว่า จะซักผ้ายังไงดี แลกตังค์ไว้ ตู้ในเมื่อตู้มันกดไม่ได้เราก็จะทำการไปขอแลกตังค์ลองดูกับ พี่ที่เติมน้ำมันว่า เอ่อได้ไหม นะครับ เดี๋ยวจะลองดูเอาใบแบงค์ร้อยไปแลกเหรียญสิบจำนวนสิบเหรียญเพื่อมาซักผ้าก็อุดหนุนปั๊มเขาเนี่ยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงขากลับเราก็ต้องอ่าแวะเติมน้ำมันปั๊มเขาอยู่แล้วเป็นมารยาท เดี๋ยวเราจะเดินไปพร้อมความกล้าหาญ ถามที่แคชเชียร์ก่อน เอ๊ะขอแลกตังค์หน่อยครับ ไอเหรียญสิบจะหยอดตู้ซักผ้านะครับ ได้อยู่เลย หยอดเหรียญสิบ ที่นี่เป็นปั๊มเปิดบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่าร้อยหนึ่งนี่แน่นอนมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าครบขอบคุณมากครับครับนี่ น่ารักมากเลยครับ เป็นปั๊มบางจากที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับปั๊มนี้ ก็ให้บริการน้ำมันที่ก่อนที่จะขึ้นไปยัง เขาค้อภูทับเบิก ไปได้ละสิบ เหรียญ จำนวนหนึ่งร้อยบาทเราไปซักผ้าแล้วก็อบกัน โอ้ยโอ้ย ไปเอาผงซักผ้าก่อนเว้ย ปกติอยู่บ้านก็จะเป็นแม่บ้านซักให้เอ้า ของหล่น พ่อเอาหมวกมาให้ซักอีก น้ำยาซักผ้าโอ้ย นี่คือ เป็นการซักผ้าปกติแม่บ้านจะซักให้อยู่ที่บ้าน แต่เราก็ช่วยเหลือตัวเองได้ครับอ๋อน้ำซักผ้าเป็นน้ำยา ดีนะบรรยากาศก็มานั่งเล่นอ่านหนังสือ ตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราก่อนอื่นเราเลือกถัง ถังนี้แล้วกัน นี่ฮะ สิบแปดกิโลลิตร ดูสิม้วนงานมาสี่ห้างานต่อกันนะ ก่อนจะไปชามก็ม้วนไม่ได้เข้าบ้านเลยนะ จังหวะที่มันมีงานก็อย่างนี้แหละครับพอจะมาก็มากันติดๆบางโรงเรียนนี่ถือถึงขั้นลูกค้านี่ถึงขั้นแบบ เลือกรถคือเหมือนแบบว่า ถ้ารถไม่ว่างก็ไม่ไปอ่ะ <laughs> ลูกค้าดีมากเลยแบบ ยังไงก็ต้องเป็นอาร์มนะว่างั้น <laughs> ได้ครับผม ถ้าอยากได้เราก็ต้องเลือก ต้องเลือกรถจองรถก่อนค่อยไปจองที่พักแล้วค่อยสร้างโปรแกรม ถามก่อนว่ารถว่างตอนกี่โมง อุ้ยเชี่ยห้าสิบเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยเชี่ย หกสิบเหรอ เฮ้ย ตกใจเลย อุ้ยแพงแท้หกสิบเลยอะ แม่เจ้า หกสิบบาท ไม่เคยซักผ้าแพงขนาดนี้ น้ำยาปรับผ้านุ่ม ปรับผ้านุ่มน้ำมันผงซักฟอก กดปุ่มไหนอะ เริ่ม อะไรเหรอ อะไรพี่ อืม สามสิบหกนาที โอ้โหเรานี่มันกี่บาทวะเนี่ยอบอะ คงไม่ต้องละมั้ง คือเขาไม่มีบอกราคาไงมันก็เลยเดาเดาไม่ออกว่า นี่มีหมดเลยนะผงซักฟอก สบู่ คือเหมือนจะพยายามบอกว่าเปิดเป็นมินิมาร์ทแต่ว่าเขาก็เป็นตู้กดมา คือลดลดการลดลดปัญหาเรื่องการแบบจ้างพนักงานมีหมดนะ ขนมน้ำเย็นก็อยู่ฝั่งนู้นก็มีแต่จะแยกกันฝั่งนี้ก็จะเป็น ซักผ้า เมื่อวานนี้ก็มีรถตอนเย็นๆนะก็จะมีรถมานอนเต็มเลยรถพี่ๆรถกระบะมาจอดนอนเต็มเลยบางคนก็กางเต็นท์นอนบางคนก็ กางอ่า อ่ากางที่นอนที่ตัวเองเตรียมมา อันนี้มีบริการนวด ด้วยนะครับ ห้องน้ำเยอะมาก ห้องน้ำชายก็แยกเป็นห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำหญิง ก็แยกเป็นอีกโซนหนึ่งเลยเยอะมาก รถบัสมาจอดที่นี่ได้สบายเลยนี่มีบอกด้วยนะว่าห้ามกางเต็นท์ นะฮะมีป้ายเพราะแบบบางครั้งแบบ คนมาอาศัยบางครั้งกางเต็นท์เป็นแบบไม่เป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกะกะ <laughs> ดูไม่สวยไม่งาม ก็ต้องไปจุดบ้างนะ ไปในระหว่างนี้เราก็เดินเล่นนั่งเล่นรอ สามสิบหกนาที เหลืออีกนานไหมเนี่ย สิบสองนาที ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว มีความรู้สึกว่า เหมือนปั๊มนี้เขาออกแบบมาให้เป็นเหมือนปั๊มสำหรับคนที่เดินทางแล้วชอบแบบนอนในปั๊มนะ ทำไมถึงสังเกตอย่างนั้นเพราะว่า ลักษณะปั๊มคือเขามีให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นห้องอาบน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะมีอยู่ประมาณสี่ห้องเลย มีเครื่องซักผ้าอบผ้าในที่เดียวมีพวกอของที่สำหรับนักเดินทางเนี่ยจำเป็นต้องใช้ก็มีนะครับ สถานที่จอดรถร้านอาหารข้าวแกง ห้องอาบน้ำเอ่ยห้อง อะไรเอ่ยแล้วก็ ที่นวดเออ ใช้ได้อะเหมือนสำหรับ นัก backpack ของเราแต่เรา backpack แบบไม่ใช่สายมอไซค์นะเราสายรถบัส backpack เปลี่ยนที่นอน หลังจากนั่งรอปั่นเสื้อผ้ามา สามสิบกว่านาทีนะฮะก็เอามาตากนะ ไม่รู้ว่าแม่ยานางจะโกรธหรือเปล่าแต่ก็ ลูกก็นะฮะไม่ได้ไม่ได้เอากางเกงมาไม่ได้เอากางเกงในมาตากก็กางเกงธรรมดาที่เราใส่นี่แหละใช้ประโยชน์จาก ที่ปัดน้ำฝนนะฮะแต่ว่า หันมาดูฝั่งนี้โอ้โห พอเรา ชัดเจนเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ทำคอนเทนต์นะ <laughs> ไม่ได้ทำคอนเทนต์จริงๆเอาพูดจริงๆไม่ได้ทำคอนเทนต์เลย เอออ่ะตากแดดกันไปตอนนี้แดดร้อนมากแดดแบบร้อนแบบสุดๆก็เอ๊ะมันไม่ใช่สายเชือกนี่มันสายไฟนี่หว่า เออมันสายไฟโอ้โหแกคิดอะไรของแกวะเนี่ย เอาอย่างนี้เลยเหรอพ่อ อ่ะว่ากันไปครับก็อีกหนึ่งวันนะซักผ้าไปละ ต่อไปแกคงไปกินข้าวละมั้งเนี่ย เออ <laughs> แน่นอน เมื่อกี้หลังจากที่เราซักผ้าตากเสร็จปุ๊บนะ ตอนนี้เป็นเวลาสักเที่ยงจะเกือบบ่ายละร้อนมากนะฮะ อาร์มก็คือเดินมาข้างๆนี่แหละ ติดปั๊มบางจากปรากฏว่าเป็นเจ้าของเดียวกัน ร้อนมากนะฮะ มาเปิดห้องข้างๆนี่แหละรอ แต่คืนนี้เป็นคืนที่สอง เราได้หนึ่งหนึ่งสอง ห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมอาหารเช้า ชื่อที่พักคือต้นค้อใช่ไหมครับ ต้นค้อนะฮะ ไม่ใช่ต้นข้อนะ ต้นค้อ เออ โอเคเหมือนกันนะ มีเครื่องดื่มมีอะไรสำหรับแบบ ใครที่จะมาพักผ่านไปเส้นเขาค้อหน้าที่พักเขาก็จะมีป้ายร้านเขาก็จะบอกอยู่ โรงแรมแอนครัวต้นค้อนะฮะ ก่อนที่จะขึ้นเขาค้อก็มาแวะจอดรถบัสไว้ที่ปั๊มก็ได้แล้วก็เดินมานะถ้ามันเข้าไม่ได้ กรุ๊ปทัวร์ก็รับนะ จากสายตาที่นี่ก็น่าจะ น่าจะประมาณสักยี่สิบห้องได้ไหม ยี่สิบสามห้อง ประมาณสักบัสสองบัสก็น่าจะได้ บัสหนึ่งอะได้แน่ๆไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่พักกันว่าเป็นยังไง อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ
พี่พร้อมทานกี่โมง
เอาเป็นแปดโมงกันนะครับ ถ้าเลยเวลาไปหน่อยหนึ่งล่ะ
ไม่เป็นไร แล้วแต่พี่จะเอาคูปองมายื่นตรงนี้นะคะเดี๋ยว
อ๋อโอเค
พนักงานจะไปเอามาให้
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เข้าที่พักกัน โยนไว้นี่ก่อน มันนั่งอยู่รถไม่ไหว ผมมาเรียกพี่ที่มาจากสุราษฎร์นะนั่งรถด้วยกันว่ามาเปิดห้องเลยพี่ สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าไม่รวมอาหารเช้า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทก็พอได้นะ วันนี้เราจองเป็นของหนึ่งหนึ่งสองเป็นห้องติดระเบียง เพราะว่ามันจะได้อ่า มันจะได้กระจก มันจะไม่ทึบ ไป โอเค โอเคครับ ลืมไป ลืมไปขอ อ๋อ ได้แล้วนี่ไง Wi-Fi ก็อยู่นี่นะ โอเคครับเพื่อน ก็สำหรับใครมาพักที่นี่ก็แจ้งได้เลยนะ นี่แหละครับชีวิตรถนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไปก่อน